สวัสดีครับพบกับผมแม็กวินเต็มคาราเบลกันอีกแล้วนะครับนะเข้ามาสามวันติดๆแล้วนะครับนะใครที่ตามผมเมื่อวานนี้ที่ให้ไปสองคู่เน้นนะคู่แรกนะครับที่ให้ไปเชลซีก็กดไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะเต็มคาราเบลครับคู่ที่สองครับให้ลิเวอร์พูลก็กดไปถึงสี่ประตูต่อสองครับก็เต็มเครื่องกันไปอีกนะครับโอ้โหให้สองคู่ก็เข้ากันสองคู่เต็มๆเลยนะใครที่ตามผมมาก็ยินดีด้วยครับแต่ใครที่สวนผมนะผมก็ไม่เคยซ้ำเติมใครครับวันนี้ครับตามผมมาได้เลยนะครับนะในศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีนะครับผมผมบอกได้เลยคู่นี้น่าจับตามองมากๆครับแต่ก่อนอื่นเลยครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มหรือว่าแนวทางในการนำเล่นหรือว่าแนวทางฟุตบอลยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นๆแบบนี้นะปัดขวาจิ้มที่ลิงก์โปรไฟล์ของผมไว้ได้เพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับนะอ่ะพี่ๆท่านใดที่ชอบบอลสดนะในกลุ่มครอบครัวของเราก็มีบอลสดๆวิเคราะห์กันสดๆให้ท่านผู้ชมนะครับนะอ่าเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับซาแลนิตาน่านะครับอันดับที่ยี่สิบครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันต้าอยู่อันดับที่สิบอยู่อันดับที่หกนะกราบขออภัยนะครับนะซาแลครับผมบอกได้เลยเป็นทีมบ๊วยที่มีคะแนนอยู่เพียงสิบห้าคะแนนนะครับ และอยู่อันดับที่ยี่สิบในตอนนี้ครับคะแนนนะครับห่างจากอันดับที่สิบเก้าถึงสิบสี่คะแนนนะครับถึงแม้วันนี้เขาจะเล่นในบ้านครับแต่ดูจะหมดกำลังใจครับไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนะแล้ววันนี้ตัวผู้เล่นก็ขาดไปถึงสามตัวเลยทีเดียวนะครับกองกลางครับจูริโอนะครับและกองหลังอีกสองตัวนะที่บาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นะครับผมไม่สามารถลงเล่นได้จำเป็นต้องนำตัวผู้เล่นสำรองลงแทนนะครับเราไปดูทางด้านผู้ไปเยือนอย่างอตาลันต้ากันบ้างนะเป็นทีมที่เก่งนอกบ้านจริงๆครับอตาลันต้านะครับวันนี้ครับไปเจอทีมบ๊วยที่หมดกำลังใจก็เป็นโอกาสทองของอตาลันต้าเลยสิครับในวันนี้นะและวันนี้ครับ ตัวผู้เล่นของอตาลันต้าก็ดูจะพร้อมมากๆครับไม่มีตัวผู้เล่นที่ขาดไปเลยนะครับวันนี้ครับกำลังใจมาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับถึงแม้จะไม่ได้เล่นในบ้านตัวเองก็ตามนะครับวันนี้ครับและแรงจูงใจของอตาลันต้าสูงมากครับเขาต้องการขึ้นไปติด top five นะเขาต้องเก็บสามแต้มในนัดนี้ให้ได้นะครับเอาชนะให้ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะแรงจูงใจที่สูงแบบนี้และด้วยโมเมนตัมตัวผู้เล่นฟอร์มการเล่นอะไรหลายๆอย่างครับเทไปทางด้านผู้ไปเยือนอย่างอตาลันต้าครับและกำแพงเปิดมาก็ไม่แรงมากนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นนะครับผมวันนี้ครับใครตามผมมาครับมองไปทาง ผู้ไปเยือนอย่างอตาลันต้าได้เลยครับผมบอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนและสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มครับคอมเมนต์มาได้เลยครับและพี่ๆท่านใดที่ตามผมเมื่อวานนี้แล้วแตกนะคอมเมนต์ว่าตามให้ผมหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะและใครที่ยังไม่มีครอบครัวครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะปัดขวาจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เข้าเป็นครอบครัวเดียวกันครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ